สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดของขวัญน้องมารินลูกสาวมิว นิษฐาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่เป็นคุณแม่ป้ายแดงเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมิว นิษฐาหลังมีลูกสาวน้องมารินไฮโซเซนคุณพ่อก็หลงลูกสาวหนักมากเลยครับล่าสุดเราจะพาไปส่องของขวัญที่เหล่าเพื่อนๆดาราญาติๆให้น้องมารินลูกสาวแม่มิวกันครับต้องบอกเลยว่าแต่ละชิ้นอลังการมากๆโดยส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมสร้อยคอและของขวัญสุดน่ารักบอกได้เลยครับว่าทุกชิ้นที่ส่งมาให้นั้นสมฐานะน้องมารินมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก News Live Work ขอบคุณครับ